นู่นครับเจมาแล้วครับ เจมาแล้ว ตอนนี้สี่โมงกว่านะครับ พาเจมาถ่ายใบขับขี่ เออไม่ใช่ มาต่อใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ครับหรือว่าใบขับขี่แมงกะไซที่ขนส่งนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมเอาใบรับรองแพทย์ก็เลยไปเอาใบรับรองแพทย์ที่อนามัยใกล้ๆนะครับ พาเจมาถ่ายใบเอ้ยมาต่อใบขับขี่ครับ ใบขับขี่แมงกะไซเนาะสวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดฮาจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม คือวันนี้ผมไป ธุระนะครับ พาเจ๊ไปทำธุระในตัวเมืองเชียงราย แล้วก็พอดีว่าติดธุระอะไรหลายอย่างครับ ข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กินเนาะ กว่าจะได้กินข้าวเที่ยงก็ล่อไป บ่ายโมงกว่าแล้ว ไปจอดกินข้าวเที่ยงอยู่ที่ศูนย์ราชการนะครับ ที่เชียงรายเพื่อจะไปทำธุระแถวนั้นนะครับ ก็กะว่าเดี๋ยวกินกินข้าวเสร็จแล้วค่อยขึ้นไปทำธุระ ทีนี้ ในระหว่างที่กินข้าวนะครับ ผมก็กินข้าวเหนียวกับ กินส้มเนาะ ข้าวเหนียวกับกินส้มทีนี้ผมก็เอากล้องตัวเนี้ยครับ กล้อง โกโปร ตัวเนี้ย ตั้งไว้หน้ารถนะครับ ตรงนั้นครับ ผมเอาวางไว้ตรงนั้นเนาะ เอาตั้งไว้หน้ารถตรงนั้นนะครับ เพื่อที่จะถ่ายตอนกินข้าว เพื่อที่จะ ถ่ายคลิปกินข้าวนะครับ ตอนเที่ยงเนาะตอนบ่ายโมงนั่นแหละจะว่าข้าวเที่ยงก็ไม่ใช่ ก็กินไปกับพูดไปด้วยนะทักทายท่านผู้ชมไปด้วยครับ ในระหว่างนั้นนะครับ กินไปพูดไปโม้ไปนะครับ กินไปโม้ไปพูดไป จนกินข้าวเสร็จนะครับ ก็ผมถ่ายไปทั้งหมดก็ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับกินแบบรีบๆเนาะ หิวข้าวมากเลย ก็กินไปตั้งนานนะครับ จนข้าวหมดอ่ะจนกินส้มหมดไปหนึ่งห่อ ก็ดู ก็คิดว่าน่าจะประมาณนะครับ คิดว่าผมกะว่าประมาณ สามถึงสี่ นาที ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับคลิป อ่าเป็นคลิปยาว ที่จะเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แต่ปรากฏว่า เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ คิดว่าพอแล้วแหละ ความยาวคลิปน่าจะประมาณ สามสี่ นาทีน่าจะเพียงพอแล้ว ก็เลยจะเอากล้องนะครับ คว้าเอากล้องมา กล้องที่วางอยู่ตรงนี้ครับ คว้าเอากล้องมาเพื่อจะมากดปิด อ่า หรือว่าสต็อปการถ่ายวิดีโอนะครับ ปรากฏว่า มาดูที่หน้าจอนะครับ ลืมกดถ่ายครับผม เปิดกล้องไว้แล้วนะ กล้องเปิดไว้แล้ว แต่ว่าลืมกดถ่าย ลืมกดปุ่มตัวนี้ครับ ปุ่ม ปุ่มถ่ายนะครับเนี่ย ปรากฏว่าไม่ได้ถ่ายครับ กินข้าวไปเรียบร้อยแล้ว โมไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว สุดท้ายคือไม่ได้กดถ่ายครับ ไม่ได้อะไรเลย คลิปก็เลยไม่ได้ครับ อือหือ เป็นอะไรที่สุดฮามากครับเนี่ยเป็นเรื่องราวสุดฮามากเลยครับหัวเราะกันลั่นนะครับผมกับเจ๊นั่ง กินข้าวในรถด้วยกันก็ พอรู้ว่าไม่ได้กดถ่ายเท่านั้นครับหัวเราะอ้ากครับ หัวเราะลั่นเลยเรียกว่า เป็นเรื่องราวสุดฮาที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่ผมมาเล่าให้ฟังนะครับตอนเย็น นี่ครับ กล้องตัวนี้ครับคือเรากดเปิดเนาะ กดเปิดตัวนี้ครับเนี่ย มันก็จะเห็นอย่างเงี้ยครับเวลากดเปิดมันก็จะเห็นอย่างเงี้ยครับเนี่ย แล้วก็เอาตั้งไว้ครับก็เห็นเห็นตัวเลขอย่างนี้ครับแต่ลืมดูว่าไม่ได้กดถ่ายถ้ากดถ่ายมันก็จะขึ้น เป็นแสงวับๆเนี่ยครับนะคือถ้ากดถ่ายครับมันมันจะมีแสง มันจะมีแสงสีแดงมับ มับเนี่ยครับ นี่ครับลืมดูเนาะ นะครับ พอดีว่าหิวข้าวมากไปหน่อย เรียกว่าหิวจัดว่างั้นเถอะ ก็เลยลืมดู นึกว่าตัวเองกดถ่ายแล้ว อุตส่าห์ว่าวันนี้จะเออกินข้าวกับจิ้นส้ม โชว์ซะหน่อย <laughs>